TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง G ตัวท็อปสุดของรุ่น ชุดแต่งจากโรงงานแบบนี้เป็น part รอบคันให้แบบนี้นะฮะ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ มีส่วนลดให้ทันทีนะครับ สองหมื่น บาทเหลือที่ สวัสดีครับ พบกับบิวอีกเช่นเคยนะครับ กับทาง TK GOOD CAR ครับ วันนี้บิวมีรถใหม่ประจำสัปดาห์มานำเสนอ นั่นก็คือเจ้า TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง G ตัวท็อปสุดของรุ่นปี สองพันสิบหก นั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะบิวจะพารีวิวดูว่าเจ้า Yaris คันนี้มีความพิเศษ ความสวย แล้วก็บอกว่าเรื่องขององค์ประกอบชุดแต่งเนี่ยแตกต่างจากรุ่นตัวอื่นแน่นอนครับ เดี๋ยวรับชมกันได้เลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวด้านหน้าของเจ้า Yaris คันนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบหก นะฮะ ที่บิวเพิ่งได้เข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลย เป็น TOYOTA YARIS ตัว G หรือว่าตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นจากตัว G ได้เลยความชัดเจนคือในเรื่องของไฟเป็นโปรเจคเตอร์จากโรงงานมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างจะมีมาให้แบบนี้เลย แล้วก็ชุดแต่งกันชนรอบคันนะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ สเกิร์ตล่าง แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวบังลมตัวนี้นะฮะ ระบายความร้อนได้ดีเห็นไหมฮะ จะมีไฟตัดหมอกสองข้างนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะ แล้วกระจังหน้าก็ต้องบอกว่าออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยวและสวยงามเลยทีเดียวเลยฮะ ส่วนในเรื่องของด้านข้างนะครับ จะพามาดูในเรื่องของเจ้า Yaris คันนี้ที่เราสังเกตเลย เห็นได้ชัดเลยไหมครับ ในเรื่องของไฟเลี้ยวจะมีเฉพาะตัวท็อปสุดเท่านั้นนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดในเรื่องสเกิร์ตด้านข้างนะฮะ จะเป็นชุดแต่งจากโรงงานแบบนี้ เป็น part รอบคันให้แบบนี้นะฮะ แม็ก Yaris คันนี้นะครับมาให้เป็นตัวขนาด สิบห้า นิ้วนะฮะ ยางต้องบอกว่ายังเป็นปีใหม่อยู่นะฮะ ดอกยังลึกอยู่ สามารถใช้ได้อีกปีกว่าๆ สบายๆเลยครับ มาดูในเรื่องของส่วนด้านหลังของ Yaris คันนี้กันครับว่าที่บอกว่าตัวท็อปสุดเนี่ยต่างจากตัว E ตัว J ยังไงบ้าง สิ่งที่เห็นชัดๆเลยคือในเรื่องของกันชนหลังที่เราจะเห็นเลยกันชนด้านท้ายหรือด้านล่างนั่นเองฮะ จะมีไฟทับทิมมาให้สองข้างแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นในเรื่องของเส้นตัดดำแบบนี้ เพื่อความสวยงามและดุเป็นอารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัว G ตัวนี้มีกล้องถอยให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับ พอเปิดฝากระโปรงท้ายมาแล้ว เราก็จะเห็นเลยว่าช่องเก็บสัมภาระนี้ไม่ได้มีขนาดเล็กเลยทีเดียวนะฮะ ต้องบอกว่า ถือว่าให้ขนาดความกว้างพอสมควร แล้วก็จะมีในเรื่องของแผ่นยางนะครับที่แถมมาจากโรงงานแบบนี้นะครับ เป็น TOYOTA YARIS แบบนี้เลยนะครับ พอออกแล้วเราก็จะเห็น ด้านล่างแบบนี้นะครับ ยกพรมขึ้นมาจะเป็นแผ่นไม้อัดนะครับ แล้วก็จะในเรื่องของยางอะไหล่นะครับ พวกแม่แรงนะครับ ประแจเครื่องมือครบนะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ แผ่นฟงแผ่นโฟมยังอยู่ครบไม่มีแตกหักครับ ไหนๆก็เปิดด้านท้ายแล้ว อยากจะให้ดูในเรื่องของตัวบอดี้คันนี้กันเลยทีเดียว ในเรื่องของหัวน็อตนะฮะ ไม่ว่าด้านซ้ายและด้านขวาสังเกตเลยนะครับ ไม่มีการไขเลย ต้องบอกว่าบอดี้ด้านก้นเนี่ยสวยมากๆ บั้นท้ายนี่สวยจริงๆครับ บิวจะมาพามาดูในเรื่องของบอดี้กันนะครับ ว่าฝั่งด้านขวาคนขับ วิธีการดูบิวจะบอกทุกๆคลิปเลยนะฮะสำหรับรถที่บอดี้สวยให้สังเกตง่ายๆเลย ไม่ว่าลูกค้าที่กำลังรับชมอยู่ ให้มาเปิดกระดูกงูแบบนี้นะครับ ว่ามีเม็ดอาร์คอย่างนี้นะครับ อยู่ครบทุกตัวทุกจุดทุก dot แบบนี้หรือเปล่านะฮะทุกบานประตูจะต้องเหมือนกันทุกๆตัวเลยนะครับ อันนี้คือฝั่งด้านคนขับ เดี๋ยวพี่พามาดูด้านฝั่งหลังคนขับบ้างครับ หลังคนขับก็เช่นเดียวกันครับ ดึงแบบนี้เลยนะฮะต้องเป็นเม็ดอาร์คยาวๆแบบนี้เลย ต้องบอกว่ารถคันนี้ได้เพราะบอดี้สวยจริงๆครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ วิธีการดูนะฮะลูกค้าแค่ใช้นิ้วนะฮะแงะกระดูกงูออกมาแล้วดึงถลกลงมาแบบนี้ได้เลย เราก็จะสังเกตสังเกตเห็นเม็ดอาร์คแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายและด้านลงมาแบบนี้จะต้องอยู่ครบทุกตัวนะครับ อ่าส่วนในเรื่องของฝั่งด้านซ้ายหลังคนขับ เช่นเดียวกันครับสี่ประตูนะฮะต้องดูให้ครบทุกจุดนะครับ แบบนี้เลย อ่าแบบนี้สวยๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูใต้ฝากระโปรงเจ้า Yaris ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับ ตัวท็อปสุดว่าเรื่องของตัวถังบอดี้คันหน้ามีความสวยงามอย่างไรบ้างนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ สิ่งที่สังเกตได้เลยในเรื่องของฝากระโปรงนะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับเป็นเส้นแนวเดียวตรงนะครับ ไม่มีบี้บุบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสติกเกอร์จากโรงงานแถมมาเลยฉนวนกันความร้อนยังอยู่นะครับ ต้องบอกว่าสภาพดีมากๆฮะแล้วก็ในเรื่องของคันหน้านะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านคันซ้ายและคันขวานะครับ รวมไปถึงหัวน็อตฝากระโปรงนะครับ สังเกตให้ดีๆเลยนะครับ ว่ารถเนี่ยวิธีการดูบอดี้เดิมหรือบอดี้สวยๆเนี่ยหัวน็อตจะต้องมีความคมกลมนะครับ ไม่มีการไขเลยหรือว่าเป็นการลบเหลี่ยมของหัวน็อตคานจะต้องเป็นสีเดิมแบบนี้นะครับ สีเดิมก็คือวิธีการสังเกตก็คานสีคานกับสีห้องเครื่องจะต้องเป็นสีเดียวกันครับ ไม่มีสีชิ้นไหนที่เงาโดดเด่นไปกว่าชิ้นนั้นครับ ตอนนี้บิวก็เข้ามานั่งอยู่ในรถ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง G ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบหก แล้วนะครับ อ่าเราจะมารีวิวภายในในเรื่องของ interior แล้วก็เรื่องของออปชันฟังก์ชันว่าเจ้า Yaris คันนี้มีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ สังเกตง่ายๆเลยที่บิวถืออยู่ก็คือเป็นกุญแจรีโมทนะครับ แบบนี้เป็น keyless start หรือว่าเป็น push start แล้วนะครับบิวจะสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ ปุ่ม start จะอยู่ทางด้านขวาล่างพวงมาลัยตรงนี้นะครับ อ่าพอเราสตาร์ทรถแล้วนะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันก็จะขึ้นมาในเรื่องของวิทยุ แอร์นะครับ แล้วก็ด้านฟังก์ชันหน้าจอนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าวิ่งไปแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยปี สองพันสิบหก จนถึงณปัจจุบันนี้ เฉลี่ยแล้วปีละหมื่นโลเท่านั้นเอง เฉลี่ยต่อวันวันละ สามสิบถึงสี่สิบ โล ไม่เกินนี้แน่นอนครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถที่ใช้งานน้อยมากๆ ส่วนในเรื่องของ interior ภายในนะครับ Yaris ตัว G นะครับ ปี สองพันสิบหก คันนี้จะตกแต่งไปด้วยสีโทนดำทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงเพดานด้วยนะครับ ถ้าเราจะสังเกตเลย เพดานดำนะครับ เป็นเบาะหนังแท้สีดำนะครับ แบบนี้แล้วก็จะมีโลโก้ด้านเบาะแบบนี้เป็น Yaris แบบนี้เลย แบบนี้ชัดๆเลยครับ ถ้าตัวท็อปสุดจะเป็นแบบนี้ฮะ แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันแอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลมาให้แล้วนะครับ จากโรงงาน เรื่องของวิทยุก็จะเป็นระบบ manual ทั่วไปนะครับ สามารถเปลี่ยนช่องจากมือเราได้เลย ปรับเปลี่ยน volume ตรงนี้ใช้งานได้สะดวกและง่ายครับ ส่วนในเรื่องของฟังก์ชัน control ด้านพวงมาลัยทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการฟังก์ชันที่ contact กันกับตัววิทยุเชื่อมต่อลิงก์กันตรงนี้นะ เพิ่มเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเครื่องวิทยุ ปรับโหมดครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยจากที่พวงมาลัยแบบนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมในช่อง ตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบ สายชาร์จโทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะไปติดกล้องหน้ารถก็เสียบสามารถเสียบจากปลั๊กรูนี้ได้เลย แล้วก็จะมีในเรื่องของไฟตัดหมอกมาให้ตรงนี้นะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันระบบไฟฟ้านะฮะ คันนี้นะครับตัวท็อปสุดเนี่ยระบบกระจกข้างหรือกระจกมองข้างเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ ระบบ control จากแผงประตู ก็จะเป็นในเรื่องกระจกออโต้นะครับ ฝั่งคนขับด้านบานหนึ่งครับ ที่เหลือเป็นปกติครับผม ตอนนี้บิวเข้ามานั่งอยู่ในห้องโดยสารด้านหลังของคนขับแล้วนะครับ ต้องบอกว่า พอเข้ามาอารมณ์ด้านหลังเนี่ยเราจะมองว่า Yaris เนี่ยเป็นรถเล็ก แต่อย่าลืมว่าเขามีขนาดเล็กแต่ที่ไม่เล็กเลย คือบิวเนี่ยมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรแต่บิวมานั่งเนี่ยช่วงหัวเข่ายังเหลืออยู่ ต้องบอกว่าเป็นรถแฮชแบ็กที่ ไม่เล็กเลย ต้องบอกว่าใช้งานได้คุ้มค่าแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆ เพราะเป็นเครื่องพันสอง คือลูกค้าท่านใดที่กำลังตัดสินใจหารถคันแรกอยู่เนี่ยบิวแนะนำเลยว่า Toyota เนี่ยรอดและปลอดภัยที่สุดครับ แล้วก็ในเรื่องของการขับขี่การประหยัดน้ำมันซื้อง่ายขายต่อทุกอย่างคุ้มค่าสุดๆครับ เอาละครับมาถึงช่วงท้ายคลิปนี้นะครับบิวก็อยากจะบอกรายละเอียดในเรื่องของลูกค้าท่านใดที่กำลังรับชม แล้วก็อยากสนใจเป็นเจ้าของกับรถ Toyota Yaris ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดๆหายากมากๆฮะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เจอตัวท็อปสวยๆแบบนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วคันนี้นะครับภาษีพรบต่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับฐานเงินเดือนนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองครับแล้วก็ในเรื่องของการรับประกันการันตีเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับทาง TK Good Car เนี่ยเรามีรับประกันการันตีไม่ว่าจะเป็นไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้รถมือเดียวนะครับเลขไมล์แท้ไม่เคยติดแก๊ส ทุกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนในใบสัญญารับประกันการันตีให้เลยนะครับ แล้วก็อาชีพทุกอาชีพนะครับ รับเงื่อนไขรับจัดไฟแนนซ์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวค้าขายพนักงานบริษัทนะครับ ทุกอาชีพเราครอบคลุมหมดมีทุกไฟแนนซ์ในประเทศไทยที่เรามี TK Good Car เนี่ยเรายินดีรับซื้อทุกอาชีพ ขอเพียงแค่ให้ลูกค้าเข้ามานะครับ สอบถามเข้ามาพูดคุยกับบิวก่อน หรือโทรเข้ามาสอบถามทางเพจ TK Good Car ก็ได้นะครับ เราจะมีช่องทางหรือทางออก ไม่ว่าจะเป็นทุกๆ กรณีเลยติดปัญหาอะไรขอให้โทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับฝากลูกค้าท่านใดนะครับที่รับชมคลิปนี้อยู่ ถ้าลูกค้าโทรเข้ายกหูเข้ามาแล้วสอบถามว่าสนใจรถคันนี้มีส่วนลดให้ทันทีนะครับ สองหมื่น บาท แล้วก็ฝากรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือติดตามทางช่องเพจ Facebook นะครับ ไลน์ แอด Official นะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ทาง TK Good Car เราลงไว้หมดเลยนะครับ ถ้ายังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ